เนาะพี่น้ำมินเร็วอุ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวมากเลยวันนี้ลมแรงพี่น้ำมิน
แหวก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 
พี่น้ำมินมายืนตรงนี้หน่อยย่ามองไม่เห็น
เดี๋ยวเราต้อง
นี่อยู่ใกล้ๆนี่
เอาใหม่
ตรงที่มัน อืม โอ้ยอ่ะ เต้นให้ยาดูหน่อยน่ารักจังเลยเมื่อกี้น่ะ อืม
เอาใหม่
เอาพี่มินอย่าเดินหนีสิไม่ไม่
น้ำปลาไปเต้นไปเต้นไปเต้น
เต้นตรงนี้เร็วเต้นเต้นเต้นออกเต้นออกกำลังกายมันหนาวมากเลยวันนี้มันลม
เดี๋ยวเรา เคลียร์เคลียร์ก่อน ยัง มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาเพลงใหม่ก่อน
เพราะว่ามันลมมากเลย มันลมมากเลยพี่นมินเต้นออกกำลังกายนะมันลม
เอาใหม่ เดี๋ยวเราต้องใส่ฟิลเตอร์เหรอ
พี่นมินเต้นออกกำลังกายเลยค่ะเออน้ำปันก็เต้นน้ำปันก็เต้น
น้ำปลาใส่ฟิลเตอร์ไหม แวกแวก เดี๋ยวมาดูสิ
ลมมาก
ผม ผมขึ้นแต่เล็บตุ่นเถอะลูกเอ้ย
ลมมากมากเลย
ไหนดูสิเอาขี้ตา
อย่าเหยียบนะลูกนะอย่าเหยียบน้ำมินอย่าเหยียบ
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทำผมเฉยๆทำผมเฉยๆสวย เอาลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นน้ำปั่นมาเต้นน้ำปั่นน้ำปั่น
แล้วแล้วมันหนาวมันหนาวมาเต้นออกกำลังกายแล้ว
น้ำปั่น มาเต้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เอามันก็แดด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะแม่กดเองแม่รอน้องอยู่ น้ำปั่นลุกลุก
เอ้า ทำไมมันแดดจังเลย
น้ำปั่นหันมา เอาเต้นเต้น
โอ้ยพี่วินเต้นสวยเนาะ โอ้โหพี่วินทำไมเต้นสวยจังเลยอืม อืม
บอกว่า
อืมพี่วินเต้นสวยเลยโอ้ยมันหนาวลมทั้งวันเลยออกกำลังกายเร็วเร็วเร็วเออออกกำลังกายเลยเต้นสวยมาก อืมโอ้โห สวยสวยลูกสวย
ไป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  แวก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 
อืมไหน
อ้าวโอ้
พี่น้ำมินเต้นสวยมากเลย